สวัสดีกันด้วยนะครับไม่ผมนัตติงเกมเมอร์เช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะคะเรามาเล่นแบบแหกคุกนะคะ คือ โอเคนะคะ ก็ save โอเค นะคะเรามาอ่านกันเลยนะคะ ก็ไปทางใต้ดิน ทางนี้นะทางใต้ดิน Story ไอ้ story แดนทีดี อ๋อ ก็แบบว่าเราไปขโมยของอะไรประมาณนี้ กฎ ข้อ2ห้ามทำลายบล็อก ข้อ3ห้ามเปลี่ยน game mode เปลี่ยนไปครีเอทีฟอะ ปรับให้อันนี้โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทำโดย แบบนี้สร้างโดย Killer Boat 5757 โอเค นะฮะ เอ้ย แป๊บนึง ขอถามคุณก่อน เฮ้ย คุณ NPC ครับ เฮ้ย ไม่ใช่คุณ ลุงครับ คุณไปทำอะไรวะ อ๋อ ลุง นะคะ ไปปล้นเงินมา2 บาท แล้วทำไมเขาจับลุงอะครับ ก็เพราะว่าลุงไปปล้นเงินเขามาไง โอ้โห ไม่เข้าใจอะไรซะเลย แล้วคุณลุงทางนั้นล่ะครับ ไปโดนจับมาข้อหาอะไรเหรอครับ อ๋อ ลุงไปขโมยคนอื่นเขามาน่ะ2 บาท อีกคน โอ้โห2 บาทเดียวครับ โอ้โห ทำไมประเทศนี้เนี่ย2 บาทก็อันนั้นแหละ ก็จับคุกแล้ว แล้วคุณล่ะครับ ติดคุกข้อหา อ๋อ ไปขโมยเงินคน ไปขโมยทองบ้านคนอื่นมา โอ้โห ทองจริงทองปลอม ทองปลอมอะอาจจะ ทองปลอม โอเคไปเลย ขี้เกียจดูคนลุงพูดแล้ว อะไรเนี่ย save point โอเคนอนครับ โอเคเลย โอ้โห ทำไมมัน easy มาก ทำไม เอ้ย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  แป๊บหนึ่ง รอโหลดเลือดแป๊บ รู้สึกว่ามันจะ ไม่น่าพูดเลย easy โอเคนะฮะ มาตอนต่อเลยโอ้ยเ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 อ้ยอาจารย์โอเคนะฮะ อาจารย์อย่างเซียนนะฮะ คล้ายๆแมปปลากลัวนิดๆ โอเคนะฮะ ไปเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเคนะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแกอีกแก ลืมไป มันติด cobblestone โอ้ยเมื่อไหร่จะหายเนี่ย โอเคนะคะ มาต่อ What is it โอ้ยโอ้ย ออกไม่ได้แล้ว โอ้โห มันง่ายมาก แล้วก็นอนเสร็จครับ โอเค ไป ก็มาทางนี้ นะฮะ ผมจำได้ ไม่งั้นทางนั้นตกลาวาจะ ต้องไปอีกทาง ต้องไปทางอื่น ทางไหน เขา ก็ไปเอาทรายนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วแบบนี้เล่นยังไงนะฮะ ก็ เดี๋ยว ทิ้งลิงก์ให้โหลดนะฮะ ด้านใต้คลิปชั่น ก็เขาบอกว่า ขุดทรายเข้าไปทางนี้ ครับ ปุ๊บ นี่นะฮะ เอ้ยปุ๊บเฮ้ย เจ้านั่นน่ะ แหกคุกมาได้ยังไงเนี่ย แกดิ อ๋อ ผมชัด เอ๋เดี๋ยวฉันจะกลับ จับแกน่ะ มาฆ่าทิ้งให้ได้ โห จะฆ่ากันเลยเหรอครับ ใจร้ายมากคุณ เซฟ โอเคนะฮะ อ้าว แล้วคุณลุงตรงนี้หายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย พาพวกเราออกไปบ้าง ไอ้นั่นน่ะ มันออกไปคนเดียว ไม่ แน่จริงนายก็ฉลาด นะ ก็ต้องฉลาดนะ ด่านนี้ตัดสินชีวิตของคุณ ห้ามโดดเชือกนะ ห้ามโดนเชือก โอ้โห มันเป็นอะไรที่ hardcore มาก หุย เราเมฟ save โอเคนะ ไปต่อ What ที่นี่คือที่ไหน โอเค อุ้ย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 เจ้าอ๋อเมฟเมฟ save โอเค ขึ้นไปเลย ตัดสินชีวิตของคุณ สร้าง map ได้สวยมากเลย ไม่แน่ใจนะคะว่าคนไทยหรือคนอังกฤษสร้าง น่าจะคนไทยอะ เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาไทยนะ ชื่อ map อะกระโดดลงน้ำ ปุ๋ม save โอเค ไป มัน easy มาก เอ้ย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 ไม่อีทแล้ว ไม่อีทแล้ว มัน เอ้ย แกน่ะ ผ่านไปได้ไง ช่วยพวกเราด้วย ไม่อะนายก็ทุบอันนี้ออกแค่แล้วน่ะ นายก็ออกมาได้หมดแล้ว ได้ ช่วยพวกเราเถอะ ไม่ เขาบอกว่า โทษโทษโทษ พวกนายไปทำอะไรมาล่ะ บอกก่อน ฉันไปขโมยคนอื่นมา เสื้อขาวก่อน ฉันไปขโมยคนอื่นมา200ทูอ่ะ โอ้โห น่าสมควรแล้ว ต่อยอีกที เฮ้ย นาย แล้วนายเสื้อชมพูริมสุดอ่ะ อ๋อ ฉันไปขโมยทูคนอื่นมา500โอ้โห ไอ้นี่น่าโดน ไป5ดอก โอเค แล้วคนนี้แหละไปขโมยเงินคนอื่นมา2 บาทครับ เฮ้ย โทษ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  ลงไป ลงไปตายไหม โอ้โห โอเค เฮ้ย มันจะมีทางแยกมาให้ทำไม เฮ้ย อีกแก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  โอเคนะฮะ มาเราอันนี้เราจะเป็นลูฟี่นะ ออกเดินทาง เออเออ เออโอเค ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลย ยังไม่จบอีกเนี่ย เฮ้ย ออกมาได้แล้ว โอเค ขวาร้าย ซ้ายดี กลางไม่ดีเลย โอเค ไป ไปกันเลยฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด โอเค ออก ผมไปดูมาแล้วนะคะ ของไม่มีอะไรในกล่องนะฮะ เปิดประตูมา โอ้โห ยังมืดปาดเปรียวเดียวได้ เข้าไป หุย ของดีของอะไร เอ้ย นี่ธนาคารมาต้องการอะไรหรอคะ อ๋อ ผมมาปล้นเงินสิครับรออะไรล่ะ เอ้ยพวกแกฉันจะแจ้งตำรวจไม่มีวันล็อกนะฮะ Break the chest ทำลายกล่อง โอ้โหรวยรวยรวย โอ้โหรวยรวย เอากล่องไป โอ้โห รวยรวยรวย รวยแน่ เอาไป ไปเตียงเอาไปเอาไปไป รวยอีกแล้วครับ ผมนี่รวยตลอด รวยตลอดชีพ โอเคไป ให้นั่งรถไฟไป เดี๋ยวมาไปเอาของมาก่อน ผมต้องการเพชรอ่ะได้ทองก็ไม่เสียหาย อ่ะทำไมได้ทองมาแค่นี้ ไม่เป็นไรนะได้ทองมาแค่นี้ก็รวยแล้ว เดี๋ยว อย่าโลภมากเดี๋ยวลาภหาย ได้ทบกับ ถึงบ้านแล้ว นี่บ้านเหรอครับ นี่บ้านเหรอ เดี๋ยวผมตกแต่งบ้านให้ รวยรวย รวยรวยรวย รวยรวยรวย รวยรวย โอ้ยฝนตกอ่ะ ทำไงดี กลับไปซะ งอประมาณนี้ ตกแต่งบ้านให้สวยงามครับ พื้นล่างนี่ใครตกไปเนี่ยตายนะฮะ เอ้ยวางผิดอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ขอขุดอันนี้ก่อน รวยนะไม่ต้องห่วงว่าเงินจะหมด ไม่ต้องห่วง เอา กลับไปแล้ว โอเคนะฮะเราจะกระโดดสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะฮะ เราก็จะกระโดดแล้วเนาะ 5 4 3 2 1กระโดดจ้า โอ้ย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย อ๋อมาถึงบ้านสำรองเหรอ ไม่เปิดออกบ้านไม่ได้โอเค ขอทุบเตียง โอ้ย ไปนอนที่บ้านแป๊บ ที่นี่คือบ้านหลังสองเรา ก็ยังอยู่ครับ อ้าวเฮ้ย รอด้วย นี่นะคะ ก็ เอาเตียงมาไว้บ้านแป๊บ นะฮะ เอา แล้วทำไมมันยังมืด อ้าวเขาปรับเป็นโหมดเตียงคืนเหรอ โอ้ เหรอ ลาโลหินยา อือหือ ช่วยแล้วเหรออุ้ย เฮ้ย ไม่ตาย อ๋อลาโลหินยา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปกันไปก่อนนะ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดซับนะ และอย่าลืมกดแชร์นะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ รวยรวยรวย เก็บของแป๊บ